สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก Chob Share ที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ Chob Share โดยอาจารย์ไผ่นะคะ เราก็จะมาคุยกัน แล้วก็จะทำให้รู้และเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของสแกมเมอร์มากขึ้นนะคะ แต่เป็นในเรื่องของโปรไฟล์ที่สแกมเมอร์ชอบนำมาใช้โปรไฟล์ที่อาจารย์ไผ่นำมาเสนอนี้เป็นโปรไฟล์ของเจ้าของตัวจริงนะคะ โดยคลิปนี้เนี่ยอาจารย์ไผ่ก็จะพามารู้จักกับหนุ่มหน้ามนคนหนึ่งที่พวกสแกมเมอร์ชอบนำภาพของเขาเนี่ยมาสร้างเป็นโปรไฟล์ใน Facebook หรือใน IG หรือในเว็บไซต์หาคู่เพื่อที่จะหลอกลวงคนอื่น นอกจากนั้นยังใช้วิดีโอของเขาเนี่ยนะคะมาหลอกให้หลงเชื่อว่าเหยื่อในกำลังพูดคุยสนทนากับคนในโปรไฟล์นั้นจริง ซึ่งที่จริงแล้วไม่ใช่เลย หนุ่มหน้าแขกขาวที่อาจารย์ให้ดูในวันนี้ คือ Nas Daily นะคะ ผู้ผลิตคลิปบน Facebook ที่มีคนดูเป็นหมื่นล้านวิว เขาเป็นหนึ่งในตัวอย่างของคนที่ประสบความสำเร็จบนแพลตฟอร์ม Facebook โดยชื่อจริงของเขาชื่อว่า Nuseir Yassin แต่อย่างไรก็ตามนะคะในการนำเสนอในคลิปนี้อาจารย์ก็จะเรียกเขาว่า Nas นะคะ เพราะว่ามันก็สะดวกดี เพราะว่าคนส่วนใหญ่ในโลกโซเชียลจะรู้จักหนุ่มคนนี้ในชื่อ Nas นะคะ ไม่ใช่ Nuseir Yassin นะคะ ก่อนหน้าที่เขาจะมาทำคลิปใน Facebook เนี่ย Nas เขาทำงานประจำอยู่ในบริษัทด้านเทคโนโลยีที่สหรัฐอเมริกา แต่ต่อมาในปี 2016 เขาตัดสินใจลาออกจากงานที่มั่นคงนั้น โดยตั้งใจเดินทางทั่วโลกเพื่อผลิตคลิปบน Facebook ให้ได้ 1,000 คลิป เนสเกิดและเติบโตในชนชั้นกลางธรรมดาที่ประเทศอิสราเอล ช่วงที่เขายังเด็กเขาเป็นคนขี้อายและไม่กล้าแสดงออกด้วยซ้ำ จุดเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเนสคือการได้รับทุนการศึกษาจากมหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดในด้านศิลปกรรมการบินอวกาศก่อนที่จะจบมาทำงานในแวดวงเทคโนโลยีกับ PayPal และก็ Venmo ที่ที่เขามีรายได้ปีละกว่า 3 ล้าน อันนี้ก็คือจากที่มีการ ลงเอาไว้นะคะ ในสื่อมวลชนต่างๆว่าเขาเป็นอย่างนี้นะคะตอนนี้มาถึงจุดหนึ่งเขาก็รู้สึกอิ่มตัวกับงานนี้สะสมเงินได้ประมาณ 1.8 ล้านบาท ก็คือ 1,800,000 บาทนะคะ แล้วก็ลาออกจากงานแล้วก็เดินทางทั่วโลก เพื่อทำคลิปภายใต้เพจ ที่ชื่อว่า Nas Daily โดยมีคอนเซปต์ว่าคลิปจะยาวไม่เกิน 1 นาที โดยเริ่มต้นจากประเทศเคนยาเป็นประเทศแรก และทันทีที่เขาเริ่มปล่อยคลิปสู่สาธารณะ ก็เริ่มมีบริษัทติดต่อมาขอเป็นสปอนเซอร์เดือนละ 100,000 บาท ซึ่งเงินตรงนี้ก็ทำให้เขาเนี่ยสามารถที่จะเดินทางรอบโลกได้อย่างอิสระตามที่เขาตั้งใจไว้ บางคนที่ติดตามนะคะในโลกออนไลน์ มากๆเนี่ยหรืออาจจะเป็นวัยที่เด็กๆหน่อยก็อาจจะรู้จักเนสนะคะเพราะว่าเขาทำคลิปเกี่ยวกับประเทศไทยด้วยนะไม่ใช่ทำประเทศอื่นเท่านั้นนะคะจนมาถึงวันนี้เนี่ยภารกิจในเรื่องของการทำคลิป 1,000 คลิปของเนสเนี่ยได้สิ้นสุดลงแล้วนะคะก็คือเขาประสบความสำเร็จนอกจากนั้นเขายังกลายเป็นผู้หนึ่งที่เป็นผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกออนไลน์ในปัจจุบันจากนักเดินทางอิสระที่ตั้งใจทำคลิปเพื่อตอบสนอง ความต้องการนะคะความรักที่เขาจะทำนั้นนะคะเขาก็สิ้นสุดการเดินทางนี้ด้วยการเป็นเจ้าของธุรกิจสื่อแล้วก็เป็นเจ้าของเพจใน Facebook นะคะซึ่งทำเงินได้เยอะในปัจจุบันมีผู้ติดตามเพจของเขาเกือบ 20 ล้านคนทีเดียว จากตรงนี้เราก็จะเห็นนะคะว่าเนสคนนี้เนี่ยเป็นคนที่เป็นคนหนุ่มนะคะแล้วก็ประสบความสำเร็จในช่วงนี้อย่างดียิ่งทีเดียวเป็นเรียกว่าเหมือนกับ อินฟลูเอนเซอร์นะคะก็คือเป็นคนที่ปลุกเร้าหรือมีอิทธิพลทำให้คนอื่นนั้น ในวัยเดียวกันกับเขาหรืออาจจะเด็กกว่าหรือ ผู้ใหญ่กว่าหน่อยนึงเนี่ยมีความรู้สึกที่อยากจะทำอะไรให้กับตัวเองมากขึ้นนะคะ เอาแล้วนะคะทีนี้เรารู้จักกับหนุ่มคนนี้ไปแล้วว่าหนุ่มหน้าตาแบบนี้เนี่ยเป็นเจ้าของรายการ Nas Daily เป็นเจ้าของ เว็บ Nas Daily นะคะแล้วก็มีคลิปเป็นของตัวเองทั้งใน YouTube แล้วก็ใน Facebook นะคะ เราคงจะเห็นด้วยกันใช่ไหมคะว่าหนุ่มคนนี้หน้าตาหล่อใช่นะฮะหน้าตาดีดูเป็นคนมีการศึกษา เขามีภาพการเดินทางท่องเที่ยวมากมายนั่นย่อมหมายความว่าเขาเป็นคนที่มีกระตังถูกไหมฮะเวลาเราดูเนี่ยเวลาคนเห็นเนี่ย เพราะฉะนั้นหากใครก็ตามไม่ว่าใน Facebook IG หรือในเว็บหาคู่ใช้ภาพของหนุ่มหน้าตาแบบเนสนี้หล่อดูดีแบบนี้มาติดต่อขอเป็นเพื่อน ขอทำความรู้จักบอกรักบอกหลงคุณทั้งหลายเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชายจริงหญิงแท้หรือเกย์กระเทิงกระทิง ให้รู้ไว้เลยนะคะว่าคุณกำลังถูกคนเบื้องหลังโปรไฟล์หลอกคุณเพราะเนสหนุ่มหล่อผู้ประสบความสำเร็จที่อาจารย์นำภาพมาให้ดูนี้เขาไม่มีเวลามาสนใจใครหรอกค่ะเขาหล่อเขามีงานเขามีเงินและที่สำคัญเขามีแฟนแล้วนะคะเป็นผู้หญิงนะแฟนสวยด้วยดังนั้นหากเจอคนที่เข้ามาทักคุณหน้าแบบหนุ่มเนสคนนี้ให้รู้เลยว่ากำลังถูกหลอกลวงรีบบล็อกค่ะ ไม่ต้องหวังว่าจะโชคดีไม่ต้องลองฝึกภาษาไม่ต้องอยากลองรู้อะไรทั้งสิ้นบล็อกจ้าบล็อก ในคลิปนี้เนี่ยนะคะ อาจารย์ก็นำภาพของเนสนะคะ มานำเสนอกับพวกเราเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะคะ รวมทั้งที่ค้นได้จาก Google ด้วยนะคะ พอเราพิมพ์ชื่อ Nas Daily ไปเนี่ยเขาก็จะขึ้นมาให้เยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นโจรหรือมิจฉาชีพ มันก็เลือกใช้นะคะ มันเห็นอยู่แล้วว่าอ๋อคนนี้รูปหล่อนะคะโอ้คนนี้เหมือนกับอะไรอะแขกขาวนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยใช้เลยนะคะ ใช้รูปของเนสในการที่จะตั้งเป็นโปรไฟล์ของพวกมัน แล้วก็นำมาหลอก ไม่ว่าจะเป็นสาวแก่แม่ม่ายหรืออย่างที่อาจารย์บอก อาจจะเป็นเกย์หญิงที่อาจจะสนใจนะคะหรือว่าเกย์ชายที่ไม่รู้ละ ไม่รู้เนี่ยว่าคนคนนี้เป็นหญิงหรือชายหรืออะไรนะคะหรือเขาเป็นปกติ รู้แต่ว่าโอ้โหแม่งหล่อว่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เลยพอเขาทักมาเขาอยากจะเป็นเพื่อนด้วยนะคะ ประเภท romance scam พวกนั้นก็คือหลอกลวงให้หลง หลอกลวงให้รัก แล้วก็มีการ ขอความช่วยเหลือบ้างนะคะ ให้ลงทุนบ้าง หรือไม่ก็บอกว่าจะส่งไอ้นั่นไอ้นี่มาให้นะคะ แล้วก็ให้เราเสียเงินด้วยวิธีการต่างๆ ซึ่งตรงนี้หลอกลวงทั้งนั้นนะคะ อาจารย์บอกแล้วว่าผู้ชายหน้าตาแบบนี้คนนี้ไม่มีวันที่จะ มาหา คู่อีกแล้วนะคะ หรือมาสนใจใครใน Facebook อีกแล้ว เพราะว่าเขาไปของเขาโลดแล้วนะคะ อาจารย์ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับหลาย ๆ ท่านนะคะ ในการสังเกตดูว่าใครที่เข้ามาทำความรู้จักกับเรา อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ติดตามอาจารย์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เรามาพบกันใหม่อีกในคลิปต่อไปนะคะ